สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สาวหน้าลาวกับหลานๆ พาหลานมาเล่นเกมพี่น้อง เจาะลูกโป่งให้แตกแล้วเก็บขวดน้ำใส่ตะกร้า แต่ว่ากฎกติกาของเฮานั่นเอง ก็คือเฮ็ดสลับทางสวนทางกันนะพี่น้อง เฮ็ดสวนทางกัน เหมยก็สิเริ่มไป อันนี้คือหลานสาวหน้าลาวพี่น้อง หลานสาวหน้าลาวเอง เหมยก็สิเริ่มไปฝั่งทางขวา ส่วนฟอร์ดก็สิเริ่มแทงมาฝั่งทางซ้าย เฮ็ดสวนทางกันนะพี่น้อง ขวดน้ำของเรามีทั้งหมด 13 ขวด ฝั่งละ 13 ขวดพี่น้อง มื้อนี้วันหยุด สาวหน้าลาวพาหลานมาเล่นเกม พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ทำท่าเตรียมเข้าไว้ เฮ็ดท่าเตรียมแล้วเด้พี่น้อง เฮ็ดท่าเตรียมเข้าไว้แล้วเด้ เพิ่นสิเฮ็ดท่าเตรียม แทงลูกโป่งไปให้สุดแล้ว เก็บขวดน้ำ ทำในลักษณะสวนทางกัน อ่ะพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อ เอาทำท่าเตรียมนะ เหมยไม่ให้นั่ง ทำท่าเตรียม ฟอร์ดทำท่าเตรียม พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ไป เร็วเร็วเร็ว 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 เหมยเร็ว เหมยเร็วเลย เร็ว <laughs> วิ่งกลับมา เอาฟอร์ด เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว อุ้ย เหมยเก่งมากเลยลูก มากค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว สาวหน้าลาวอยากหัวพี่น้อง จักพาหลานเฮ็ดหยังดอก เอาว่าบ่เป็นละวันหยุด วันหยุด เอาม่วนๆ เอาม่วนๆ เกมม่วนๆ พี่น้อง เอาเร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว ฟอร์ดเร็วเร็ว ฟอร์ด ฟอร์ดเร็ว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  เร็ว ลูกหมูข่อย ลูกหมูข่อย เร็วเร็วเร็ว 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 เออ ส่งกะสิเหี่ยพอส่ง เอา เอาเร็วเร็ว เอาด่วนเลย ด่วนเลย โอ้ย เอาฟอร์ดใกล้แล้ว อุ่น ลุงตุ้มเชียร์ใหญ่เลย ลุงตุ้มเชียร์ใหญ่เลย เร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว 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 นั่น เหมยใกล้แล้ว เหมยใกล้แล้ว ฟอร์ดเร็ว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  ใกล้แล้ว จ่อแล้ว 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 ภาษาอีสานแปลว่าใกล้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว บุ้ย เซางาบเซาเงยละหลานข่อย <laughs> เก็บใส่เลยให้หมดเลย ใครชนะ เย้ ในที่สุดฟอร์ดชนะแล้ว คนที่ชนะเราจะทำยังไงดี เราจะให้ตังค์20 บาทค่าขนม ปูนเสางาบเสาเงยพี่น้องหลานข่อย <laughs> ดีใจกับการชนะบ่ล่ะ ครับผม เออ อ้าว สุดยอด เมย เดี๋ยวเราไปเจอในเกมต่อไป เข็มยังอยู่บ่ล่ะเข็ม ห้ามทำเข็มหายนะ นั่นละ โอเค ในที่สุดใครชนะ ยกมือ ฟอร์ดชนะแล้ว <laughs> อ้าว โอเคพี่น้อง มื้อนี้สาวหน้าลาวกับพาหลานเล่นเกม มา พาหลานมาเล่นเกมเบาๆ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จั่งพ้อกันในอีกเกมหน้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้า